献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 8 กรกฎาคม เมตตากรุณาสุขอยู่เสมอ เรียนรู้ที่จะหยิบขึ้นและปล่อยวาง สามารถทำให้ใจของเรานั้นกว้างขวาง มองการไกลประพฤติตั้งตรง สามารถยกระดับชีวิตของตนได้ เรียนรู้ที่จะยอมถูกเอาเปรียบ สามารถเสริมสร้างศีลธรรม ตัวเราและผู้อื่นปรับตัวเข้าหากัน สามารถสร้างเมตตากรุณา ต้องเป็นเช่นนี้เป็นธรรมดา สามารถเป็นอิสระ เพลิดเพลินพอใจกับสิ่งที่มีก็เพียงพอ สามารถเป็นสุขอยู่เสมอ ผู้มีปัญญาไม่ถือว่าคำสรรเสริญเป็นสิ่งน่ายินดี ความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่รู้ว่าผิดแล้วแก้ไข ผู้มีธรรมไม่ถือว่าการไร้ทุกข์เป็นความสุข คุณธรรมสูงสุดของมนุษย์คือการสร้างประโยชน์แก่คนทั่วล่า ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องดี เข้าใจหลักการของกฎแห่งกรรมนั้นดียิ่งกว่า กระจ่างแจ้งในหลักแห่งความเสมอภาคเป็นเรื่องดี ปฏิบัติตามหลักปฏิจจสมุปบาทได้นั้นดียิ่งกว่า มีเพียงเมตตากรุณาเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนโล่และหอกให้เป็นเครื่องบรรณาการ สลายความเครียดแค้นให้หายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงเมตตากรุณาเท่านั้น ที่สามารถผูกวาสนาพลิกผันเคราะห์ร้าย ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ได้สำเร็จ